อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันนะครับผมในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆหลังหวยออกวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะฮะสลากก็ทำการออกรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรางวัลที่หนึ่งก็ออกมาที่ ห้าห้าหก เจ็ดสองห้า และก็ล่างออกมาที่ เจ็ดศูนย์ นะครับใครที่ถูกในงวดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะส่วนใครที่ไม่ถูกในงวดนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอกับทุกๆงวดนะฮะทุกๆงวดแอดก็จะคอยบอกคอยย้ำคอยเตือนนะครับผมว่าทุกๆการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงกับทุกๆงวดเพราะฉะนั้นนะครับให้เล่นพอประมาณอย่าเล่นเกินตัวตัวเองนะครับอ่าซึ่งงวดที่ผ่านมานะฮะเลขอั้นไปออกเลขของแม่น้ำหนึ่งนะฮะตั้งแต่ต้นงวดเลยวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เนาะแม่น้ำหนึ่งปล่อยมาอ่าตั้งแต่ต้นงวดเลยก็อั้นตั้งแต่ตอนนั้น ห้าสอง และ สองห้า นะครับแต่ เจ็ดศูนย์ นะครับก็หลายคนก็อาจจะถูกเนาะนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เป็นเลขอั้นนะครับแต่ว่าก็ติดเลขดับบางเจ้าเนาะที่ให้เลขดับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้พิจารณาเลขดับให้ดีก่อนที่จะลงทุนและก็ก่อนที่จะเสี่ยงโชคนะครับนะในคลิปนี้ข้อมูลก็มาเร็วพอสมควรเลยนะครับแอดก็จะมาอัปเดตและรวบรวมให้ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ เริ่มเข้าสู่เดือนใหม่และงวดใหม่แล้วนะฮะเริ่มต้นในวันใหม่ ในงวดหน้าอาจจะดีขึ้นนะครับนะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลจากเลขดับล่างสายแข็งอาจารย์ชนะพลอาจารย์ท่านนี้แอดบอกเลยว่านะฮะให้ดับเอาอยู่ต่อเนื่องมาหลายงวดหลายคนก็อาจจะรู้จักเนาะเลขดับล่างอาจารย์ชนะพลเลขเด่นบนอาจารย์สมหมายนะครับอาจารย์ดุยพารานแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งบนแอดระเด่นและหลักสิบบนล่างแอดเจมนะครับและก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลจากรวมหวยซองคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะซึ่งสำนักนี้งวดล่าสุดนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ก็เข้าเฉพาะเลขเด่นล่างจะเป็นศูนย์เท่านั้นนะฮะในงวดใหม่นี้ สิบหก กรกฎาคมในงวดใหม่นี้ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะขออภัยเนาะ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ มีเลขเด่นทั้งหมด หก ตัวในตารางมี หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า และ สอง สมาชิกก็ไปลองจับคู่กันดูเผื่อจะได้โชคกันในงวดหน้าต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก คู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขออกยากบนล่างหรือว่าเลขดับบนล่างเหนือใต้นะฮะป้าสีนะครับซึ่งเจ้านี้นะครับก็เป็นเลขดับที่แอดแนะนำอีกเจ้าหนึ่งเลยนะครับเป็นเลขดับสายแข็งเนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับก็ผ่านทั้งเลขดับ บนและก็เลขดับล่างทั้ง ชุดเดียวแล้วก็ชุดคู่บนล่างเลยนะครับอ่าก็บนออก เจ็ดสองห้าล่างออกมาที่เจ็ดศูนย์นะครับอ่าในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขดับบน ห้าและเลขดับล่างจะเป็นสี่นะครับแล้วก็จะมีนะครับเลขดับอ่าเลขดับคู่บนล่างนะครับ ตั้งแต่อาจจะมีเลขดับบนตั้งแต่เก้าเก้าจนถึงศูนย์สองและก็เลขดับล่างให้มาทั้งหมดก็ตามนี้ตั้งแต่เก้าศูนย์จนถึงหกสี่นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับป้าสีนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะซึ่งเจ้านี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับอ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันใหม่นะฮะจะมีเลขเด่นบนล่าง เด่นไปที่หนึ่งและรองเจ็ดนะครับแล้วก็มีชุดสามตัวบนจับคู่ได้แปดหางแปดตัวตั้งแต่เจ็ดหนึ่งสามจนถึงสี่เก้าเจ็ดนะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่าหมายแคปหน้าจอเอาไว้ตามต่อนะครับ แล้วก็มีชุดจับคู่จากเลขเด่นเป็นชุดสองตัวบนล่างเนาะได้สิบสองชุดด้วยกันนะฮะมีหนึ่ง สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด และ สาม เจ็ด นะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้นะครับก็มารับเอาไว้ตามต่อกันเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ดุยพระรันนะครับซึ่งเจ้านี้ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดมาหลายงวดเลยเนาะนะครับในงวดนี้จะให้เข้าไหมต้องติดตามกันในงวดหน้าต่อไปนะครับก็จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างหกชุดหกหางมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าห้านะครับ ชุดเน้นนะครับจะเป็นชุดที่ขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับก็เป็นชุดเน้นของอาจารย์ดุยพระรันใครที่ เอฟ ซี ของอาจารย์ดุยก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ดุยพระรันนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสายแข็ง นะฮะเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักเลขเก็บตกนะซึ่งเจ้านี้หลายคนก็อาจจะรู้จักเลยแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆงวดเลยเนาะ นะครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับให้เข้าห้าหลักหน่วยของสามตัวบนบนออกมาที่เจ็ดสองห้านะครับในงวดใหม่นี้สิบอ่าหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักมาที่ห้า เจ็ดและแปดนะฮะห้าในงวดหน้าจะยังอยู่ไหมต้องลุ้นกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเก็บตกเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลจากเลขเด่นเฉพาะหลักสิบบนล่างแอดเจมนะฮะเลขเด่นเฉพาะหลักสิบบนล่างเท่านั้นแอดเจมเนาะซึ่งเจ้านี้นะครับหลายคนก็อาจจะรู้จักเหมือนกันเลขเด่น สายแข็งอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเลยนะฮะซึ่งล่าสุดนี้สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เข้าเจ็ดหลักสิบของชุดล่างลากออกมาที่ เจ็ดสิบนะครับอ่าเด้งวัดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นเฉพาะหลักสิบบนล่างนะฮะเจ็ด ห้า แปดและสามนะครับอ่าใครที่ชอบของอาจารย์ท่านนี้หรือว่าแอดเจมรับเอาไว้ตามต่อกันในวันหน้าเซฟเก็บเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเจมนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนสายแข็งอาจารย์สมหมายนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้แอดก็ยังแนะนำให้เป็นเลขเด่นที่น่าเล่นอยู่นะครับ งวดล่าสุดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เข้าสองหลักสิบของสามตัวบนนะฮะบนออกมาที่เจ็ดสองห้า นะครับซึ่งเจ้านี้ส่วนมากเลยจะไปเข้าหลักหน่วยและหลักสิบบนส่วนมากนะครับอ่าในงวดใหม่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเด่นบนไม่ปักหลักนะครับหนึ่ง สองและสามนะครับและก็นอกจากนี้ถ้าไปจับกับเลขเด่นบนของ อ่าปกฟ้าสี่ตัวนะฮะก็ให้เข้าคู่โต๊ดบนจะเป็นเจ็ดสองนะครับอ่าแล้วก็ในงวดใหม่นี้สิบอ่าหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่เนาะก็จะจับได้คู่โต๊ดบนทั้งหมดก็ สิบสอง ชุดด้วยกันนะครับ มี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด และ หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า นะครับ ใครที่ติดตามของทั้งสองอาจารย์ท่านนี้นะครับ ผมก็รับเอาไว้ตามต่อกันหนึ่งวันหน้า เซฟเอาไว้ให้ดีๆนะฮะ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างอาจารย์ชนะพล หลายคนก็อาจจะติดตามอาจารย์ท่านนี้อยู่เนาะ เป็นเลขดับที่น่าเชื่อถือหรือว่าน่าติดตามเลยนะฮะ แอดก็จะแนะนำให้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นหก ล่างออกมาที่เจ็ดศูนย์ ก็ถือว่าให้ผ่านนะฮะ ให้ ผ่านมาแล้วเกือบสิบกว่างวดเลยนะฮะ อ่า งวดใหม่นี้ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ จะเป็นเลขดับล่างเจ็ดตัวเดียวนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็นะครับ มารับเอาไว้ลดต้นทุนในวันหน้า ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของแอดระเด่นนะฮะ เป็นเลขวิ่ง สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งอาจารย์ท่านนี้ล่าสุดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เข้า สี่ เข้า ห้า หลักหน่วยของ สาม ตัวบน บนออกมาที่ เจ็ดสองห้า นะครับ งวดใหม่นี้ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ จะเป็นเลขเด่นบนมาที่ สี่ และ ห้า สายวิ่งก็รีบเซฟเก็บเอาไว้ตามต่อนะฮะ ห้า จะยังอยู่อีกไหมต้องลุ้นกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นนะครับ